เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยระบบสะสมสุดเทพในตอนที่สิบสาม ไอ้เจ้านี่ก็พกถุงมาเหมือนกันฮะ ดูหน่อยสิว่าข้างในมีอะไรบ้าง เฮ้ช่างรวยจริงๆอย่างต่ำๆก็น่าจะหมื่นได้แถมยังมีวัตถุดิบสัตว์อสูรตั้งเยอะอีกด้วย ชินซิเว่ยนั้นกำลังบาดเจ็บหนักอยู่ต้องใช้ของพวกนี้พอดี วัตถุดิบที่มีนั้นน่าจะทำให้ทางผลลัพธ์ของการทดสอบของเธอนั้นคงจะดีพอสมควรแต่ต้องจัดการศพของสวีกังก่อนถึงจะมั่นใจได้ว่าชินซิเว่ยนั้นจะไม่มีปัญหาในภายหลัง พาชินซิเว่ยไปที่ปลอดภัยแล้วค่อยหาที่เก็บพรสวรรค์อีกทีก็แล้วกันเอาล่ะ มาดูกันสิว่าจะได้อะไรจากแกบ้างแจ้งเตือนระบบเก็บสะสมสำเร็จได้รับพรสวรรค์วิชาดาบประเภทสูงต้องการรักษาหรือไม่ สัมผัสได้ถึงลมหายใจการเคลื่อนไหวจนกระทั่งกลิ่นอายของดาบเลยเหมือนกับว่า ดาบมันมีชีวิตขึ้นมาแล้ว ดาบท่านสวรรค์สายฟ้าเหน็บหนาวของสวีกังเนี่ยใช้งานได้ดีจริงๆเลยนะ กลายเป็นว่าถ้าน้ำแข็งไม่ใช่พรสวรรค์ของเขาแต่เป็นสิ่งที่ติดมากับวิชาดาบเนี่ยนะแต่สวีกังก็สมกับเป็นอัจฉริยะของฐานชางเฟิงแล้วมีพรสวรรค์วิชาดาบประเภทสูงไม่พอ วิชาท่านสายฟ้าเหน็บหนาวยังเป็นทักษะระดับเงินอีกด้วย พอพรสวรรค์สองประเภทนี้กับพลังพื้นฐานรวมกันแล้วก็สร้างผลลัพธ์ออกมาได้ดีกว่าตัวของสวีกังหลายเท่าเลยระบบ ขอดูพลังของฉันตอนนี้หน่อย ระบบแจ้งเตือนกำลังคำนวณพลังพลังพื้นฐานของ host หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ จินพลังเพิ่มเติมคุณสมบัติธาตุสายฟ้าธาตุลม เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสี่ จินกำลังตรวจสอบคุณสมบัติเป้าหมายชูโม่ร่างกาย ร่างกายฝึกฝนประเภทสูงพรสวรรค์พรสวรรค์ฝึกฝนวิชาดาบประเภทสูงพรสวรรค์คุณสมบัติธาตุสายฟ้าคลาสบนพรสวรรค์คุณสมบัติธาตุลมคลาสบนทักษะฝีเท้าควันระดับสองทักษะระดับสำริดคมผ่ามิติระดับกลางทักษะระดับเงิน ดาบทันสายฟ้าเด็บหนาวระดับต้น การฝึกได้ผลดีเลย ได้เวลากลับแล้วสินะแต่ว่าดาบนี่ดูเหมือนจะใช้ต่อไม่ไหวแล้วคงต้องหาอันใหม่สักที ผ่านมาตั้งหนึ่งเดือนหนูน้อยคนนั้นคงจะใจร้อนไปละมั้ง สองวันต่อมาณศูนย์บริการนักรบ โซนพักผ่อน ยังไม่ใช่เขา นี่นี้เจ้าตัวเล็กเลิกรอเถอะนะเขาไม่กลับมาหรอก ผ่านมาตั้งเป็นเดือนแล้วนะฉันว่าเขาตายไปแล้วล่ะ อสรพิษสองหัวก็คือสัตว์อสูรคลาสกลางระดับสองถ้ามันฆ่าง่ายขนาดนั้นคงไม่อยู่มาจนถึงตอนนี้หรอกนะ บางทีก็อาจจะแค่พูดไปอย่างนั้นก็ได้ความจริงตอนนี้ไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เขาไม่ได้ไปจริงๆหรอ หรือว่าเขาไปแต่ว่าตายแล้ว ไม่ ฉันเชื่อว่าเขาต้องทำได้ ฉันทำได้แค่นั้นไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรแล้วเหมือนกัน เนี่ย นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม นั่นคนที่รับภารกิจอสรพิษสองหัวนี่ เฮ้ยกลับมาแล้วจริงๆว่ะสุดยอด นี่หวัดดี ฉันมาส่งภารกิจนะ หัวใจอสรพิษสองหัว ฉันเอากลับมาให้แล้วนะ คุณ คุณทำได้จริงๆงั้นเหรอ ก็รับปากแล้วนี่นะ นี่คือหัวใจของอสรพิษสองหัวที่เธอต้องการ ลองตรวจสอบดูก่อนก็ได้ เอ๋ นี่น้องตัวเล็กคนนี้ พลังยังต่ำเกินไป เดี๋ยวฉันดูให้ เอ๋สุดยอดของแท้แน่นอนเลยนะเนี่ย แถมไม่ใช่อสรพิษสองหัวธรรมดาอีกด้วย แต่เป็นหัวใจของอสรพิษสองหัวที่กำลังเลื่อนขั้นเป็นคลาสบนระดับสอง น้องตัวเล็กเยี่ยมไปเลยนะเนี่ย แม่เธอคงมีหวังละ ขอบคุณนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ นี่คือของรางวัลค่ะ อ่า ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวค่ะ มีอะไรงั้นเหรอ ตอนที่คุณรับภารกิจก็น่าจะได้ยินไข่สัตว์อสูรใบนี้ ผ่านมาสิบปีแล้วแล้วก็ยังไม่ฟักเลย ความจริงจะเรียกว่าเป็นไข่ที่เสียไปก็ได้ ทำไมคุณถึงรับภารกิจนี้ล่ะคะ <laughs> ผมว่าทำได้ไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังเด็กอยู่แท้ๆแต่เข้าไปฆ่าสัตว์อสูรคลาสบนระดับสองได้ อนาคตไกลแน่ๆ อย่างน้อยก็ต้องเป็นนักรบระยะท้ายเลยนะ เฮ้โคตรเจ๋งเลยว่ะ ถ้าต่อไปมีโอกาสแล้วก็ได้ร่วมมือกับเขาก็ดีสิ ในโลกปัจจุบันนี้การเชื่อถือการไว้วางใจยังนับว่าเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย แต่กลับมีคนกล้าพูดแบบนี้ออกมา เพราะทำได้งั้นเหรอ